ปกติชน คนเป็นหนี้เขาก็ต้องใช้คืน ยืมเงินเขามาแล้ว ก็เป็นหนี้เขา เขาจะขยี้เรา ตีหัวเรา อย่าเอามาอ้าง มันคนละเรื่องกัน ยืมเขามาแล้ว เป็นหนี้เขาก็ต้องใช้คืน นี่คือปกติชน อยากอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีทุกข์ ก็อย่าเป็นหนี้อะไรใคร นอกจากความรัก เขารักเรา เราก็รักตอบเขา เขาทำดีกับเรา เราก็ทำดีกับเขา ขอบคุณเขา เราก็จะอยู่เย็นเป็นสุข